ใครรังแกบอกผมนะ จะต่อยให้เอาโป้งเดียวฟันหมดปากเลย นักเพลงผู้ยิ่งใหญ่ระดับศิลปินแห่งชาติที่พอเอ่ยชื่อและผลงานก็การันตีได้ว่าคอเพลงย่อมต้องรู้จักเป็นแน่แท้ อย่างไรก็ตามมีอีกมุมหนึ่งของชีวิตของท่าน ซึ่งน่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของบุรุษที่คนทั่วไปอาจไม่รู้ นั่นก็คือนอกจากจะแต่งเพลงได้สุดไพเราะกินใจ โด่งดังมากมายแล้ว ท่านยังมีธาตุแท้เป็นนักเลงในความหมายแบบโบราณ คือไม่ใช่นักเลงหัวไม้ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กแต่เป็นผู้มีใจนักเลงรักเพื่อนฝูง ไม่ชอบเห็นใครถูกรังแกถูกเอาเปรียบ ไม่ชอบพวกดูหมิ่น ไม่ให้เกียรติผู้หญิง เป็นต้น นักเพลงชั้นครู ซึ่งมีจิตวิญญาณนักเลงถึงขั้นชกต่อย เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีหรือเพื่อพิทักษ์คุณธรรม ผู้นี้ก็คือครูชาลี อินทรวิจิตรศิลปินแห่งชาติ ผู้แต่งเพลงแบบโคตรเซียนหลายเพลง เช่น สดุดีมหาราชา ทะเลไม่เคยหลับ สักขีแม่ปิง อาลัยรักบ้านทรายทอง ท่าฉลอม หยาดเพชร มนรักดอกคำใต้ ทุ่งรวงทอง น้ำเซาะทราย เรือนแพ จำเลยรัก เป็นต้น วีรกรรมของท่านต้องเรียกว่าระห่ำพอสมควร และหาคนเลียนแบบได้ยาก แต่สิ่งนี้คือตัวตนที่ออกมาจากความรู้สึกและคุณธรรมภายในตัวท่าน แต่ก่อนจะเข้าเรื่องทีมงานเราขอกำลังใจจากทุกท่าน คนละคอมเมนต์ คนละไลค์ คนละแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ในหนังสือคอนเสิร์ตเชิดชูครูเพลง ครั้งที่สอง ชาลีอินทรวิจิตรมีครูเพลงและนักเขียนชื่อดัง ที่คุ้นเคยคลุกคลีกับครูชาลีอินทรวิจิตรได้เขียนถึงท่านในแง่มุมต่างๆหลากหลาย และมีแง่มุมหนึ่งของชีวิตที่มีคนกล่าวถึงหลายคน ก็คือมุมที่ท่านเป็นคนมีหัวใจนักเลง เราขอยกมาเล่าเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับหัวข้อนี้เพื่อให้คลิปกระชับ และรับชมรับฟังได้อรรถรสนะครับ ครูอาจินปัญจพันธ์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นักเขียนชั้นครูผู้สร้างตำนานรวมเรื่องสั้นชุดเหมืองแร่อันลือลั่นได้เขียนถึงครูชาลีโดยตั้งชื่อหัวข้อว่าชาลีนักร้องนักเลงมีใจความดังนี้เมื่อผมเป็นหนุ่มน้อยชาลีเป็นหนุ่มใหญ่รูปหล่อล่ำสันเล่นละครเวทีเป็นตัวสำคัญเรื่องเคหาสน์สีแดงหรืออะไรนี่แหละตัวละครตัวนั้นชื่อชาลีเขาก็เปลี่ยนชื่อจากสง่าเป็นชาลีเสียเลยเขาจะกลางอยู่แถวสี่แยกบางลำพูร่วมกับนักเลงหัวเห็ดของกรุงเทพอีกสองคนคือประกอบสิบตรีรถรบใส่ท็อปบูทขี่มอเตอร์ไซค์โฉบเฉี่ยวคนนี้เคยเป็นแบ็กฟุตบอลรุ่นเล็กโรงเรียนอำนวยศิลป์เขาร่างเล็กแต่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงคนที่สองคืออัมพรมหาลีนานนท์คนนี้เป็นนักร้องสลับฉากหน้าเวทีละครภายหลังไปเป็นตำรวจอยู่เมืองชลก้าวหน้าตามลำดับชาลีก่อนเล่นละครเป็นนักร้องลูกศิษย์ครูล้วนควันธรรมก่อนเป็นนักร้องเขาเป็นนักเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นแรกพร้อมที่จะเป็นนายสถานีรถไฟผู้เคาะโทรเลขได้สมบูรณ์แบบแต่เขาเลือกมาเคาะจังหวะเพลงและเป็นศิษย์รุ่นแรกแถวหน้าของครูล้วนร้องเพลงได้ยอดกระทบไหล่กับสุรสิทธิ์สัตยะวงศ์เขาร้องเพลงมาร์ชทุกเพลงของครูล้วนควันธรรมผมก็ตามไปดูเกือบทุกนัดทุกวิกต่อมาเขาเป็นหนุ่มฉกรรจ์ผมก็เป็นหนุ่มของกรุงเทพเขาแก่กว่าผมสี่ปี เมื่อผมเป็นนักเขียนซึ่งกำลังไต่เต้าชาลีเป็นนักแต่งเพลงผู้สร้างภาพยนตร์ปีหนึ่งผมทำหนังสือพิมพ์ฟ้าเมืองไทยอยู่หลังกระทรวงมหาดไทยชาลีรู้ว่าผมกำลังแย่เรื่องเงินทองชาลีกำลังสร้างหนังเรื่องสวนสนเขาหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์ใส่เงินไปหาผมที่โรงพิมพ์เฮ้ยจนนักหรือเขาถามพลางเปิดกระเป๋านับเงินให้ผม สี่พัน บาทเอ้าเอาไปแล้วช่วยอัวเขียนสโลแกนโฆษณาหนังสวนสนเราเริ่มคิดสโลแกนหนังสวนสนกันเดี๋ยวนั้นคำนี้ก็เกิดขึ้นยกสวนมาทั้งสวนพรวนดินให้สะพรั่งยกมาตั้งที่เฉลิมกรุงหนังเรื่องนี้ฉายที่เฉลิมกรุงเล็กโตปานขณะนั้นเป็นผู้ช่วยบกของผมก้าวเข้าประตูมาเพื่อทำงานตามปกติเฮ้ยเล็กชาลีทักเฮ้ยงาเล็กทักทำไมหน้าเศร้าๆวะชาลีถามผมเลยตอบให้แทนว่าเล็กเขาจนยิ่งกว่าอัวอีกเล็กหัวเราะแห่ๆผมพูดต่อไปว่าดูสิกระเป๋าเอกสารยังไม่มีใช้เลยนั่นต้องหิ้วถุงกระดาษเล็กนั่งโต๊ะข้างๆผมชาลีหันไปคุยกับเล็กเขาเป็นนักเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นเดียวกันชาลีเอาเงินสดจากกระเป๋าเจมส์บอนด์ออกมายัดกระเป๋ากางเกงแล้วปิดกระเป๋าเจมส์บอนด์แล้วเลื่อนไปให้เล็กอ้าวเอาไว้ใช้ชาลีพูดมีกระเป๋าไม่มีเงินจะมีประโยชน์อะไรเล็กพูดเอ็งเปิดดูซะก่อนสิชาลีชี้กระเป๋าที่วางอยู่เล็กเปิดกระเป๋าในนั้นชาลีทิ้งเงินสดไว้ให้ สองพัน และยังมีกรณีอื่นๆอีกนี่คือนักเลงในความหมายของผมทำงานใหญ่ไม่ทิ้งเพื่อนที่กำลังทำงานแย่ประวัติชีวิตของชาลียังมีอีกมากเพื่อนถูกข่มเหงเมื่อไหร่ที่ไหนชาลีบุกไปต่อยแก้แค้นครั้งหนึ่งเพื่อไปแสดงที่เชียงใหม่มีคนรวนนักร้องหญิงชาลีห้ามหมอนั่นเมาไม่เชื่อยังอวดใหญ่สมร่างกายอันใหญ่ของเขาชาลีต่อยเปรี้ยงหมอนั่นเซตั้งตัวติดก็ต่อยกันบนรถไฟตำรวจรถไฟเข้ามาห้ามก็ห้ามไม่หยุดหมอนั่นตัวใหญ่ชาลีต่อยเก่งถึงสถานีรถไฟข้างหน้ารถหยุดตำรวจดึงทั้งสองคนไปโรงพักที่นั่นระหว่างทางหมอนั่นก็ด่าไปพลางด่าคำหนึ่งชาลีก็ต่อยโป้งหนึ่งแล้วไปต่อยกันต่อบนโรงพักอีกรถไฟออกแล้วชาลีถูกปล่อยออกจากโรงพักขึ้นรถไฟไม่ทันเขาก็นั่งรถยนต์ต่อไปยังจังหวัดเชียงใหม่อยู่ใกล้ชาลีอย่ารวนผู้หญิงเขาเป็นลูกผู้ชายแบบนักเลงโบราณใครจะรังแกไม่ได้ลวนลามสตรีไม่ได้รังแกเด็กไม่ได้ดังนี้เพื่อนถึงรักเขาทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนแล้วชาลียอมทุกอย่างไม่ว่าจะล้อใครจะกระเซ้าครั้งหนึ่งมีรุ่นใหญ่คนหนึ่งกระเซ้าชาลีเรื่องนางเอกดังที่ชาลีกำลังสร้างต่อหน้าผมผมเห็นกับตาชาลีลุกขึ้นปักหลักมั่นต่อยเปรี้ยงแต่ไม่ใช่ต่อยรุ่นพี่แต่เขาต่อยไม้อัดที่เป็นลับแลกั้นห้องอาหารไม้อัดทะลุเป็นรอยหมัดแล้วชาลีก็ขับรถจากไปไม่มีใครเก็บลับแลอันนั้นไว้เป็นหลักฐานแห่งความรักเพื่อนแต่ผมเก็บไว้ในความทรงจำของผมสามสิบกว่าปีแล้วลงชื่ออาจินปัญจพันธ์ส่วนครูแจ๋วสง่าอารัมภีรศิลปินแห่งชาติก็ได้เขียนเล่าถึงแง่มุมความเป็นนักเลงของครูชาลีว่าผมรู้จักกับชาลีเพราะสุรสิทธิ์แนะนำเขามาแต่งเพลงกิติศักดิ์พันท้ายนรสิงห์ให้ผมจดโน้ตทำดนตรีสำหรับบรรเลงร้องสลับฉากเมื่อพันท้ายเข้าโปรแกรมที่ศาลาเฉลิมกรุงเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เขาก็ร้องเพลงนี้เมื่อละครปิดฉากแรกเวลาบ่ายเมื่อถึงรอบค่ำดนตรีบรรเลงชาลีก็ไม่ออกมาร้องแต่มีเสียงประกาศว่าเขาประสบอุบัติเหตุหน้าบวมฟันหักไม่สามารถจะออกมาร้องเพลงได้ผมจึงเข้าไปข้างในก็เจอชาลีนั่งหน้าแหกอยู่หลังม่านจริงๆเขาไปต่อยกับนักเลงที่ประจำอยู่หลังศาลาเฉลิมกรุงนักเลงตั้งสิบกว่าคนแน่ชาลีคนเดียวถลุงพวกนั้นคว่ำและตำรวจรวบตัวไปเข้าสังเตได้หมดเขาเป็นศิษย์ครูล้วนควันธรรมซึ่งมีสำนักงานอยู่หลังกระทรวงกลาโหมมีคลองหลอดขั้นกลางศิษย์ต่อยกับนักเลงเฉลิมกรุงเฮียล้วนก็นำลูกน้องและตำรวจสำราญราชไปช่วยแล้วเอาเสื้อนอกที่ใส่ร้องเพลงไปซักแห้งเสียด้วยชาลีเลยไม่มีเสื้อนอกออกร้องเพลงชาลีเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนชาวละครทุกๆคนเขาไม่สูบบุหรี่และไม่กินเหล้าจึงคบกับผมได้สนิทแนบไม่มีกินแหนงแคลงใจกันไม่แย่งกันกินกับแกล้มเขาพูดเสมอว่านี่แจ๋วถ้ามีใครรังแกให้บอกชาลีจะต่อยให้เอาโป้งเดียวฟันหมดปากเลยเขาทำได้จริงๆเพราะเขาเคยเรียนวิชาหมัดหมัดมวยมวยกับครูมวยคาดเชือกชื่อดังท่านผู้อ่านไม่เชื่อก็ลองให้เขาต่อยปากดูสิครับฟันไม่หมดปากผมจะให้รางวัล หนึ่งพัน ไทยหรือแสนเหรียญกีบลาวด้านครูระพีพรหรือสุวัฒน์วรดิลกศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งก็ได้เขียนถึงมุมนี้ของครูชาลีว่าแด่คนสองวิญญาณคนสองวิญญาณคนนี้ก็คือชาลีอินทรวิจิตรเพื่อนแท้อีกคนของผู้เขียนเราเกิดเดือนเดียวกันปีเดียวกันผู้เขียนเกิดที่หลังเขาเพียงแปดวันเราเป็นเพื่อนกันมา ห้าหกสิบ ปีแล้วต่างรู้จักกันเสมือนเราเป็นคนคนเดียวกันในช่วงเวลาดังกล่าวเขาชื่อสง่าเพื่อนวัยรุ่นด้วยกันให้ฉายาเขาว่าสง่าบ้าเพลงเพราะไปไหนมาไหนเจอหน้าเขาเขาชอบร้องเพลงให้เพื่อนฟังเพื่อนฝูงมีเรื่องมีราวขัดอกขัดใจใครสง่าจะเปลื้องวิญญาณบ้าเพลงออกสวมวิญญาณนักเลงออกหน้าทำศึกกำปั้นอย่างบ้าบินเขาใช้วิญญาณทั้งสองดวงพร้อมกันมาตั้งแต่วัยรุ่นถูกตำรวจจับเข้ากรงขังก็บ่อยแต่ทั้งๆที่อยู่ในที่ไร้อิสรภาพวิญญาณอีกดวงของเขาก็ประกาศอิสรภาพด้วยการร้องเพลงให้เพื่อนร่วมกรงขังฟังน่าจะมีท่านอื่นๆที่เขียนถึงความมีใจนักเลงของครูชาลีไว้อีกนะครับแต่เราขอยกมาพอเห็นภาพแต่เพียงเท่านี้หวังว่าเมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วจะรักครูชาลีอินทรวิจิตรและรักผลงานของท่านเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยเหมือนกับที่ทีมงานเรารู้สึกนะครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลจากข้อเขียนของครูอาจินปัญจพันธ์ศิลปินแห่งชาติครูแจ๋วสง่าอารัมพีศิลปินแห่งชาติและครูระพีพรศิลปินแห่งชาติขอบคุณมากครับ